ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เทศบาลตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ที่เทศบาลได้ดำเนินการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเขาดำเนินการอย่างไรบ้างที่สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะ มีการปลูกพืชผักหลายชนิดมากนะคะ มีการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงของเทศบาลตำบลป่าไผ่กันค่ะ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติค่ะ การน้อมนำแนวพระราชดำริค่ะของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารระยะที่สองรอบสองค่ะ จะขอแนะนำท่านนะคะให้รู้จักกับท่านปลัดนะคะอำพลคำชัยลึกค่ะ ปลัดเทศบาลตำบลป่าไผ่ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านปลัดนะคะ
สวัสดีครับนะครับ
วันนี้นะคะเราจะสอบถามท่านว่านโยบายนะคะที่ท่านดำเนินการเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และการจัดพื้นที่นะคะทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงให้มีความหลากหลาย ท่านดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ครับผมสืบเนื่องจากว่าของเทศบาลเรานะครับ เน้น น้อมนำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วในตำบลป่าไผ่เราเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง และก็มีเรื่องของโครงการป่าไผ่โมเดลมาอยู่ยังมาอยู่ก่อนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าแปลงตรงนี้เราทำขึ้นเพื่อเป็นแปลงสาธิตให้ทางทางชาวบ้านแล้วก็
อ๋อค่ะ
ทางข้าราชการเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยมาดูเป็นแบบแบบอย่างว่าทำแบบไหนให้เป็นแปลงที่แปลงเกษตรที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับในในฐานะในครอบครัวนะครับว่าเราสามารถลด รายจ่ายยังไงนะครับกรณีที่เราจำเป็นจะต้องมีการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อเลี้ยงให้กับครอบครัวนะครับอย่างน้อยก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับแล้วก็ในตัวของเศรษฐกิจพอเพียงอ ของที่เทศบาลทำขึ้นมาเนี่ยนะครับเราเน้นเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับเป็นเป็นหลักนะครับแล้วก็ทำยังไงให้
อืมค่ะ
ไปได้ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วให้ทางแต่ละคนเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับของของเทศบาลนะครับให้ทางข้าราชการเรามีส่วนร่วมในในกิจกรรมตรงนี้นะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ในวันนี้นะคะทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสันทรายนะคะ ก็ได้นำนะคะเมล็ดพันธุ์ผักจากธนาคารฮอมบุญฮอมผักปลูกรักปลูกผักกับพชสันทรายนะคะ มามอบให้กับทางเทศบาลตำบลป่าไผ่นะคะ และในวันนี้นะคะก็ขอมอบผ่านท่านปลัดนะคะ เทศบาลนะคะ ท่านปลัดอำพลคำชัยลึกค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ